ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้ก็มาดูดวงแบบ random กันนะครับ ช่องเรามีทั้ง random และ pickacard สลับกันไปตามความเหมาะสมนะครับ และแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณแทบใจจะขาดแล้วตอนนี้น่าสนใจนะครับนะ ใครคิดถึงคุณแทบใจจะขาดแล้วตอนนี้มาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้สองดาบ Two of Swords มีเรื่องลังเลใด ๆ หรือไม่นะครับ การตัดสินใจใด ๆ ก็แล้วแต่นะ โอ้แปดไม้เท้า Eight of Wands คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดไว้นะ สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยลำดับเลยนะครับ ราชาเหรียญ King of Pentacles โอ้ยไม่ธรรมดา ราชาเหรียญคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า เอ๊ะบุคคลลักษณะดังนี้นะครับนะ คนโปรไฟล์ดี6ดาบ Six of Swords ชัดเจนเลย จะไม่ให้คิดถึงได้ไงอยู่กันไกลไกล คนทางไกลนะ6ดาบระยะห่างทางไกล การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล The Star โอ้โห ไม่ธรรมดา มีโอกาสที่เขาอยากจะเจอคุณมาก คิดถึงคุณมาก หาโอกาสมาเจอคุณนะครับ แล้วก็ตีความอีกอย่างคือเป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเขาที่โดดเด่น คุณที่โดดเด่น หรือโดดเด่นด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะครับนะ น่าสนใจพลังงานวันนี้ โอ้โห ชัดๆเลย 5 ไม้เท้า Five of Wands เป็นคนโดดเด่นที่มีคนอื่นอยากได้อยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ เหมือนจะมีการต่อสู้แย่งชิง แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ คนแวดล้อมไม่ค่อยมีผลหรอก แล้วก็7ถ้วย Seven of Cups เอ็นดูพลังงาน7ถ้วย การมีตัวเลือก โอ้โห หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้มาเจอกันหรือเปล่าเนี่ย พลังงานกองนี้วันนี้นะครับThe High Priestess โอ้โห เจ้าเสน่ห์ จะไม่ให้คิดถึงได้ยังไง โอ้โห ไกลกันด้วย เสน่ห์แรงอีกต่างหาก เขาหวงคุณนะเนี่ย หรือคุณเองก็หวงเขาเช่นกัน ซึ่งกันและกัน คบกันอยู่เปล่าครับเนี่ย Strength ชัดๆเลย ผมว่าเป็นพลังงานของคนที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คนนี้เขายอมคุณมากเขาน่ารักกับคุณมาก แล้วก็ สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล ระยะห่างทำอะไรคุณกับเขาไม่ได้ชัดเจน พลังงานวันนี้ random วันนี้ใครคิดถึงคุณแทบใจจะขาดแล้วตอนนี้ฟันธงให้เลยนะว่าเป็นคนทางไกล เป็นคนที่คบหากันอยู่แล้วเป็นคนที่สนิทกันในระดับหนึ่งอาจจะยังไม่ถึงขั้นแฟนแต่เป็นการจีบจีบกันอยู่เป็นคนที่เตาะๆกันอยู่แบบนี้ยังไม่ใช่แฟน ดูแล้วยังไม่ใช่แฟนไม่ใช่คู่รักแต่เป็นคนที่คุณก็พึงพอใจเขาเขาก็พึงพอใจคุณมาดูสถานการณ์ตอนนี้ของคุณช่วงเวลานี้คุณอาจจะงานยุ่งหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกันให้ต้องเลือกให้ต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดใหม่ซื้อรถใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเป็นการตัดสินใจนะครับโดดเด่นมาก ซึ่งคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง คุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าที่ดีโดยลำดับแน่นอนใบนี้มาหายห่วงช่วงเวลานี้คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะทำให้คุณสับสนได้ง่ายในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินครอบครัวชีวิตพี่น้องญาติพี่น้องใครๆก็แล้วแต่แม้แต่เพื่อนฝูงมักจะนำสิ่งต่างๆมาให้คุณได้ขบคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่เหนื่อยใจก็แล้วแต่คุณต้องเลือกเอาเองว่าคุณจะบริหารจัดการเวลากับเรื่องต่างๆเหล่านั้นอย่างไรนะครับ ผมว่าคุณทำได้ไม่ต้องกังวลหรอก ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความคิดถึงใครบางคนและคนคนนั้นก็คิดถึงคุณมากคนคนนี้คิดถึงคุณแทบใจจะขาดดังกล่าวแล้วว่าเป็นคนที่สนิทกันในระดับหนึ่งคบหากันในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ใช่คู่รักยังไม่ใช่แฟนเป็นคนที่จีบจีบกันเตาะๆกันหรือตีความอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมิตรใหม่ที่เจอกันถูกใจกันแล้วมีเหตุต้องทำให้ห่างกันไป ไม่ว่าจะบ้านไกลกันอยู่แล้วทำงานคนละที่หรือแม้แต่มีการเดินทางไกลไปอยู่ที่อื่นเป็นการชั่วคราวแบบนี้ทำให้เขาคิดถึงคุณมากเขากำลังรู้สึกดีที่ได้เจอคุณได้รู้จักคุณคนคนนี้กำลังมีความพึงพอใจที่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณได้มารู้จักคุณเขาอยากใกล้ชิดคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ณเวลานี้เมื่อเขามาใกล้ชิดคุณไม่ได้เขาจึงเกิดอาการคิดถึงมากจนแทบขาดใจดังกล่าวนะครับถ้าคุณมีคนที่คบหาดูใจหรือศึกษากันอยู่หลายคนเพราะคนเราสามารถมีเพื่อนได้หลายคนนะครับคุณอาจจะนึกไม่ออกว่าคนนี้จะเป็นใครได้บ้างให้มองไปที่คนที่ดูดีที่สุดนะดูดีดู perfect ที่สุดเท่าที่คุณรู้จักอยู่ตอนนี้บุคลิกภาพของราชาเหรียญที่มีความเป็น The Star ด้วยเขาจะเป็นคนโดดเด่นในสังคมของเขาหรือแม้แต่ตัวคุณด้วยก็ได้ที่คุณก็เป็นคนโดดเด่นในสังคมของคุณก็ได้พลังงานวันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนโดดเด่นสองคนที่มาคบหากันเกี่ยวข้องกันทำให้อาจจะเกิดความหึงหวงกันได้บ้างนะครับแม้จะยังไม่ได้เป็นอะไรกันแม้จะยังไม่ได้ตกลง commitment แต่มันมีสัญชาตญาณของความหวงอยู่เขาก็หวงคุณคุณก็หวงเขาอะไรแบบนี้ประมาณนี้มีคนอยากได้เขามีคนอยากได้คุณแต่คุณไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านี้เป็นสีสันชีวิตคนเรามีเป็นล้านเพราะฉะนั้นย่อมมีคนที่ชอบเขาชอบเราอะไรแบบนี้แต่ถ้าจิตใจไม่หวั่นไหวไม่วอกแวกก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปยังไงต่อไปก็ต้องบอกเลยว่า ระยะทางระยะห่างจะไม่ได้ก่อให้เกิดผลเสียแต่อย่างใดนะครับมีแต่จะทำให้คุณกับเขารู้สึกคิดถึงกันมากขึ้นความสัมพันธ์แน่นแฟ้นทางใจมากขึ้นด้วยซ้ำและเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาหาคุณได้เนี่ยนะคุณอยากได้อะไรคุณบอกเขาเลยเขาจะ จัดการให้คุณทุกอย่างคนคนนี้น่ารักกับคุณมากจะทำดีกับคุณทุกอย่างด้วยน้ำใสใจจริงคุณเป็นคนที่น่ารักที่สุดในสายตาเขาตอนนี้ไม่ว่าเขาจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกี่คนจะมีคนมารุมล้อมอยากได้เขากี่คนก็แล้วแต่เขาจะยกย่องให้คุณเป็นที่สุดของหัวใจของเขาณเวลานี้นะครับหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาเวลานี้เลยก็ว่าได้นะนี้เราไม่ได้กล่าวเกินจริงเราอ่านตามหน้าไพ่เลยนะเปิดกันมาเห็นคุณถือว่าโชคดีที่ได้พบคนนี้ได้รู้จักคบหาคนนี้เพราะว่า มันมีโอกาสในอนาคตที่จะร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตทั้งคุณและเขาเรียกว่าคุณก็มีดีเขาก็มีดีเอาข้อดีของสองคนมารวมกันร่วมกันสร้างสิ่งใหม่ๆร่วมกันสร้างงานร่วมกันสร้างชีวิตแม้แต่วันใดวันหนึ่งตกลงคบหาเป็นแฟนเป็นคู่รักกันตกลงสร้างครอบครัวกันคุณมีโอกาสเป็นครอบครัวที่น่ารักมีความสุขร่วมกันพัฒนาเติบโตไปได้อย่างดีนะครับแม้พลังงานการครองคู่จะยังไม่ชัดเจนมากนักแต่ผมยังเชื่อตามหน้าไพ่ว่าคนนี้มาดีรักจริงแล้วก็คิดถึงคุณมากๆอยากมาพบมาเจอและอยากมาทำดีกับคุณมากๆเท่าที่เขาจะทำได้สุดฝีมือสุดกำลังเลยประมาณนี้ช่วงนี้ระวังความคิดก็แล้วกันระวังความคิดความกังวลอย่าไปซีเรียสมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินเรื่องใดๆก็แล้วแต่แม้แต่ความคิดถึงกันคิดถึงพอประมาณให้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยในใจได้ว่ามีคนให้คิดถึงนะแบบนี้มันก็เป็นมองให้เป็นความสุขมันก็เป็นความสุขได้แต่อย่าไปกระวนกระวายว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวคนคนนี้เขาจะหาทางมาพบคุณจนได้เชื่อมั่นเลยว่าเขาจะหาทางหาเวลามาพบคุณจนได้ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนเขาจะต้องแบ่งเวลามาจนได้นะครับประมาณนี้คนกันเองที่คบหากันอยู่แล้วของคุณณเวลานี้หรืออย่างน้อยชอบชอบกันอยู่แต่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันคิดถึงคุณแทบขาดใจเลยณเวลานี้นะครับส่วนถ้าบางคนที่คบหาเป็นแฟนกันแล้วบางกรณีนะถ้าคบหาเป็นแฟนแล้วก็สามารถใช้พลังงานนี้ได้เช่นกันเพราะนี่คือพลังงานรวมนะครับมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างไม่ต้องไปล็อกสเปคว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นเป็นคนนี้เท่านั้นไม่ใช่ใครก็แล้วแต่ที่เข้าข่ายนี้มีความดีงามมีความน้ำใสใจจริงให้กันและไปอยู่ห่างไกลกันแบบนี้เขาคนนี้จะคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณแทบขาดใจประมาณนี้นะครับและจะโดดเด่นมากถ้าอยากดูเพิ่มเติมอีกสักนิดคนคนนี้จะเป็นคนราศีใดธาตุใดได้บ้างธาตุดินโดดเด่นมากนะมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด่นชัดๆธาตุดินเด่นกว่านะครับประมาณนี้แต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องวันเกิดราศีเกิดธาตุกำเนิดนะดูให้เป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นพอหลักๆเลยคือคนที่มีน้ำใสใจจริงดีต่อกันห่างไกลกันเขาคิดถึงคุณมากแทบขาดใจแล้วนะครับตอนนี้เวลานี้เอานะเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วนะเขาจะหาเวลามาเจอคุณจนได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Hierophant ยินดีล่วงหน้า The Hierophant นี่ตีความได้หลายอย่าง เอาอย่างแรกพื้นฐานเลยคือ ทั้งคุณและเขาต่างมีความสุขต่างใช้ชีวิตส่วนตัวไปทำกิจกรรมของตัวเองไป มีเวลาว่างก็มาเจอกันได้ และยังคงคิดถึงกันเสมอ ส่วนความหมายที่ 2 อันนี้ดีงามมากขึ้นไปอีก ถ้าเขาและคุณมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆ แม้จะระยะห่างกันช่วงเวลานี้ แต่ถ้ามีการเดินทางไปมาหาสู่กันบ่อยๆ สักวันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงบางอย่าง หรือแม้แต่การ commitment เกิดขึ้น ในบางคู่ที่ความรักสุกงอมมากขึ้น มีโอกาสถึงขั้นขอแต่งงานและหาทางมาอยู่ด้วยกัน เอ้าดีจริงๆ The Hierophant ไม่ธรรมดานะครับ พลังงานดีมากรับไว้นะดวงดีแล้วนะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ